ยังไม่หมด โอ้โห นี่ โอ้โห สุดยอดวันนี้ ได้ฟินกันอย่างแน่นอน เอาล่ะ เรา <laughs> โอเค เรามาพูดคุยกันให้แบบว่าให้ฟินกันหน่อยดีกว่า บอกแล้วว่าการที่ทั้งหกหนุ่มจะมารวมกันแบบนี้ยากมาก ๆ เลยนะคะ อยากให้ทั้ง 6 คนค่ะนำเสนอความน่ากอดของตัวเองหน่อยได้ไหมคะ แต่ละคนเนี่ยมีความน่ากอดในแบบฉบับของตัวเองยังไงบ้างคะอะเริ่มที่ใครก่อน
เริ่มจากฝั่งนู้น
เริ่มจากฝั่งซ้ายเลยครับ no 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 no
ฝั่ง เลยอ่ะ
อ๋อตรงกลางก่อนใช่ไหมครับ
อ๋อเริ่มจากตรงกลางก่อน
เอาตรงกลางก่อนค่ะ
อ๋อโอ้ย งั้นตรงกลางก่อนก็ได้ครับ
อ่ะตรงกลางก่อนเหรอครับ
ค่ะ
เทเริ่มก่อนเลย
ใครกลางกว่ากัน
ครับผมก็ความน่ากอดของตัวเองใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็จริงๆแล้วมันยากนะครับ ทุกคนนี่ที่เห็นว่าผมกินของหวานเยอะๆนี่ผมตั้งใจขุนให้ตัวเองมีไขมันนะครับได้แบบว่าเวลาโดนกอดแล้ว
ค่ะ
มันน่ากอดครับผม
โอ้โดนก่อนแล้วจะได้อุ่น
ใช่ใช่จะได้นุ่มนิ่มครับผมนุ่มนิ่มอะไรนะไม่มีตัวอย่างให้ดูครับ ไม่มีตัวอย่าง
อัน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 นี้บอกพี่เหรอ
อะอะไรนะ
บอกพี่เหรอ
บอกใครคะ บอกใคร บอกแฟนคลับใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่บอกบอกพี่ๆทุกคนครับผม
อ่า
ก่อนนะครับผมผมจะรู้อะครับ
อุ้ย แบบนี้ต้องทำยังไงคะ
โอ้เหรอโอ้ก่อนพี่ไหมอะ
ว้าว
ขอบคุณนะครับ
อะไรนะคะ นี่เลย อ่ะ ไปคู่ต่อไปบ้างดีกว่า ฝั่งไหนก่อนดี ฝั่งซ้ายก่อนเลยค่ะ
อ๋อ งั้น พี่พี่ๆคิดว่าฝั่งไหนก่อนดีนะครับ โอ้โหก่อนเลย
อ่าไงเขาบอกให้ไปฝั่งอูอูก่อนค่ะ
อ่าพี่อยู่ก่อน
จริง ๆ แล้วผมเนี่ย
ยังไง
กอดผม จริง ๆ แล้วผมไม่ชอบให้โดนกอดครับ ผมชอบไปกอดซะมากกว่า
โอ้โห มีตัวอย่างให้ดูด้วยนะคะ
มีตัวอย่างเหรอครับ ตัวอย่างต้องให้พี่โทกับกล้องโชว์ครับ
อ่า
ครับประมาณนี้ฮะ
ค่ะ
นุ่มนุ่มครับนุ่มมาก
นุ่มมากโอ้โห
อยากอยากลองไหมครับ
นี่นุ่มไหมคะ ต้องถามคนข้างๆหรือเปล่าคะ สู้เขาค่ะกำลังใจมาแล้ว
ก็ไม่รู้สิ เดี๋ยวไว้กอดก่อนแล้วก็เดี๋ยว
อ่า ว นี่ไงสองคู่แรกยังฟินขนาดนี้ แล้วฝั่งทางด้านนี้ล่ะคะเขาตอบกันมาหมดแล้ว ไหนลองบอกซิว่า
พูดเลยเหรอ คือวันนี้แบบได้ทาลิปสติกมาแล้วมันรู้สึกมั่นใจมากกว่าเดิมเยอะเลยครับ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าวันนี้ อยากกอดใครบางคนเป็นพิเศษ
ว้าว ใครนะ ใครนะ
คิดถึงคิดถึงมากคนนี้เป็นแบบรุ่นน้องน่ารักมากเลย
ใครคะใคร
โอ้โหคิดถึงมากเลย
กอดอีกแล้วเห็นไหม ข้างล่างคือฟินแล้วนะคะ ข้างล่างคือลุ้นจิกแล้วนะ
กันว่าตัวเองจะแบบนุ่มน่ากอดแค่ไหนก็ทุกคนต้องลองมากอดดูแล้วกันนะครับ
โอ้หลบพื้นที่ให้เลยแบบนี้นะคะ อะไร
เพื่อใครอยากจะกอดแบบน้องไข่ต้มอะไรอย่างงี้ก็สามารถ
ว้าว น่ารักมาก ๆ นะคะ บอกเลยแค่คำถามแรก.